หมึกไข่กุ้งสดนะคะ แล้วก็บวกแซลมอนจ้า กั้งสุกปูม้าสุกนะคะ
จ้า ต่อไปจ้ะ
จ้านี่
จ้า น้องน้องรับบิลพี่หน่อยแล้ว จ้าต่อไปจ้ะ เรียบร้อย
นี่ก็คือยำสี่ไข่นะจ๊ะ บวกไข่แมงดานะคะ บวกไข่ปลาไข่ปูก็คือสี่ไข่บวกกุ้งสุกแซลมอนจ้า
สั่งตามมาได้นะเจ๊หนึ่งนะครับ
ใช่ค่ะ ออนไลน์เนาะ
ไม่สะดวกมาหน้าร้านเรามีบริการจัดส่งออนไลน์ด้วยรถควบคุมความเย็นรีวิวเพียบสนใจทักเพจเจ๊หนึ่งแซ่บตามปากหรือ ไลน์ เอ็น ยู เอ็น จี ศูนย์ห้าสองสาม ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง
จ้าสวัสดีค่ะ อยู่ร้านยำเจ๊หนึ่งนะ
เปิดตัวเมนูแรกเจ๊หนึ่ง
ใช่ค่ะ วันนี้หมึกไข่ตัวใหญ่ ไซส์สองร้อยห้าสิบจ้ะ จ้า เรียบร้อยค่ะ กับหมึกไข่กุ้งสดนะคะ แล้วก็บวกแซลมอนจ้า ไข่หมึกไข่แน่นๆเลย จ้า ดูยอดนะลูกสี่ร้อย ปูม้ากับกั้งสุก เผ็ดปกติ หวานน้อยทุกเมนูเลยนะจ๊ะ แล้วก็มีเผ็ดน้อยอยู่กระปุกหนึ่งเนาะ นี่ผลไม้รวมปูสุกกั้งสุกนะคะ
เจ๊หนึ่งสำหรับวันหยุดเรา อยู่ที่หน้าเพจแล้วเนาะ
แจ้งเลย แจ้งยัง แจ้งแล้วใช่ไหมคะ
แจ้งแล้ว
เดือนนี้เจ๊หนึ่งไม่ได้หยุดเลยนะคะ ตั้งแต่ต้นเดือนนี้แหละจ้ะ ลากยาวเลยนะคะ
คือว่าเดือนนี้เราไม่หยุดเราไม่หยุดวันที่ยี่สิบถึงยี่ยี่สิบสี่เนาะ ถูกไหม
รีบพูดทำไมอ่ะ
ยี่สิบถึงยี่สิบสี่ถูกไหม
เออ ใช่ ไม่ต้องรีบพูดก็ได้ ไม่ใครแย่งพูด นี่เป็นผลไม้รวมบวก กั้งสุกปูม้าสุกนะคะ
วันนี้ตากล้องจะถ่ายขาดช่วงเพราะว่าเมนูแยกน้ำเยอะมากเลย
กั้งสุกปูม้าสุกนะคะ
จ้า ต่อไปจ้ะ ก็เหมือนเราย้ำเองเลยเจ๊หนึ่ง
ใช่ค่ะอยากกินอะไรเราก็ใส่ตามนั้น
จะมีเสียงรบกวนนิดหนึ่งเจ๊หนึ่ง
เจตสกีค่ะวันนี้แข่งวันสุดท้ายแล้วรอบสุดท้ายแล้วเนี่ย เดี๋ยวอาทิตย์หน้าก็สงกรานต์แล้วนะคะวันที่สิบสามนะคะใครอยากเล่นน้ำมาที่ประจวบได้นะมีวันที่สิบสามวันเดียวนะคะ
แล้วถ้าใครอยากกินของแซ่บๆอ่ะ
ก็มากินยำที่ประจวบค่ะยำเจ๊หนึ่งนะคะ
แล้วถ้าเขาไม่มีโอกาสจะได้มาหรือว่าไม่สะดวกมาทำไงเจ๊หนึ่ง
ก็สั่งออนไลน์จ้ะแต่ช่วงนี้นะคะจากวันที่เจ็ดไปจนถึงวันที่ยี่สิบสี่นะเจ๊หนึ่งปิดรับออเดอร์นะคะจะไปรับช่วงไหนเดี๋ยวแจ้งหน้าเพจนะคะ
ทำไมยิงหรือยังไงถึงปิด
มันขนส่งมันปิดค่ะ
อ๋อ
ขนส่งอินเตอร์มันปิดเนาะ แซลมอนน่ากินมากเลยมัน น่าทานมากสุดๆ เรียบร้อยค่ะ ฉ่ำๆเลย กับเมนูกุ้งสดแซลมอนแอปเปิ้ล สองสีค่ะ ลาบหมึกไข่ชุดเล็กนะคะไข่แน่นๆเลย เมนูต่อไปนะคะลาบกุ้งทูโทนบวกแซลมอนนะคะบวกหมึกไข่นะจ๊ะ ใหญ่จริงไม่จกตานะคะ ไข่แน่นๆจุกๆ
น้องดูโฟมในกระเป๋ามีไหมโฟมที่พ่อเก็บใหม่อ่ะ
มาต่อด้วยกุ้งสดนะคะ
เพราะว่าโฟมในรถแน่เลย
กุ้งสุกค่ะ
ไม่มีไม่เป็นไรหรอก
แซ่บๆนะคะกุ้งทูโทนบวกหมึกไข่นะคะเดี๋ยวแอดเพิ่มด้วยแซลมอนแต่แซลมอนเนี้ยเดี๋ยวหนึ่งจะใส่ไว้เป็นข้างนอกนะใส่ทีหลัง ยั่วๆ
โอ้
ขอชื่อ
พี่ฉีกเลยเลย
รอเลยไหมคะหรือว่าเดินซื้ออะไรก่อนไหมคะ
ประมาณสี่คิวได้
หรือนั่งรอด้านหลังเลยหรือจะไปซื้ออะไรก่อน ใส่เบอร์โทรไว้ให้หนูหน่อยจ้ะเดี๋ยวเสร็จหนูโทรตาม
เดี๋ยวให้น้องโทรไป
เดี๋ยวเสร็จร้านโทรไปนะคะ จ้านี่
จ้า น้องน้องรับบิลพี่หน่อยเร็ว นี่ น่าทานมากเลยจ้ะเนี่ย
ใช่ค่ะ ปลาร้าไหมคะลูกค้า ทุกเมนูไหมคะ โอเค นี่จ้ะ อ่า
เพิ่มไข่ปลาอีก
ใช่ค่ะ
โอ้ยังไม่จบนะเจ๊หนึ่ง ก็เป็นเมนูอะไร
ลาบหมึกไข่นะคะกุ้งทูโทนบวกแซลมอนแล้วก็บวกไข่ปลาจ้า
เออ สั่งไปสั่งมาเต็มกล่อง
<laughs> จ้ะ
เราเพิ่งมาบอก <laughs> เต็มกล่องเลยอ่าโอเคครับ
อ่าเรียบร้อยค่ะ เมนูสามไข่นะคะ
โอ้โหน่ากินมาก จ้าต่อไปจ้ะ เรียบร้อย น้องรับบิลหน้าร้านหน่อยนะครับ พี่ฉีกได้เลย ส่งให้น้องได้เลยจ้ะ
อันนี้จะเป็นลาบ ลาบหมึกไข่ไข่ปลาแล้วก็ไข่ปูบวกแซลมอนนะคะ
โอ้ วันนี้เมนูลาบออกดีจัง
จดยัง จดแล้วใช่ไหม จดยังจ๊ะ
จดไปสองรอบแล้ว
นี่หมึกไข่แน่นๆ ตัวใหญ่มากวันนี้ อืมให้ดูหมึกก่อน
จ้า
ลาบหมึกไข่ไข่ปลา ต่อด้วยไข่ปู แอดเพิ่มด้วยแซลมอนนะคะ รอประมาณ ยี่สิบ นาทีนะคะ
เรียบร้อยจ้า
ลูกค้าสะดวกจดทิ้งเบอร์ไว้ได้ค่ะ
จ้ะเรียบร้อยจ้ะ
อืม จุกๆตัวใหญ่มาก ลาบหมึกไข่
ตัวนี้เขาเรียกเป็นเมนูลาบแห่งชาติ
บวกแซลมอน ใช่ค่ะ หลายกระปุกแล้วเนี่ยลาบ
จ้าพี่เขียนเบอร์ให้หน่อยนะเดี๋ยวให้น้องโทรไปนะจ๊ะ
ขอชื่อกับเบอร์โทรด้วยนะจ๊ะ
โอ้
เรียบร้อยค่ะ กับเมนูลาบหมึกไข่บวกแซลมอนค่ะ มาดูเมนูสามไข่บวกหมึกไข่นะคะ คือสี่ไข่ พอลูกค้านั่งมองเห็นหมึกไข่นะ ก็เลยเพิ่มเลย ได้ตัวใหญ่ๆไปเลย ไข่จุกๆ
ต่อบินนี้แล้ว
อันนี้ก็คือยำสี่ไข่นะจ๊ะ
เรียบร้อยจ้า นี่เลยเจ๊หนึ่ง
เมนูต่อไปจ้ะกับเมนูหมึกไข่กุ้งสุกนะคะไข่แมงดาไข่ปูแซลมอนแล้วก็บวกไข่ปลาจ้ะ
วันนี้เป็นวันอาทิตย์ที่สนุกมากเลยนะ
ข้าวโพด ขายได้เรื่อยๆ
เจ๊หนึ่งไม่อยากหยุดมั้งเหรอหยุดยำมั้งเหรอ อยากได้เรื่อยๆเงี้ยเหรอ
เหนื่อย อยากได้เรื่อยๆ ไข่แมงดาหรือไข่แดงอะไข่แมงดา
ถ้าใส่ไข่แมงดาผิดนี่โหจะเอาออกไงเนี่ย
ต่อด้วยไข่ปลา
ยกเลย
ก็มาต่อด้วยแซลมอน ก็มาต่อด้วยแซลมอนนะคะ
ก็จะเป็น
หมึกไข่บวกกุ้งสุกบวกไข่แมงดานะคะบวกไข่ปลาไข่ปูก็คือสี่ไข่บวกกุ้งสุกแซลมอนจ้า
สั่งตามก็ได้นะเจ๊หนึ่งนะครับ
ใช่ค่ะออนไลน์เนาะ ส่งวันที่เจ็ดนี้เป็นรอบสุดท้ายของสัปดาห์นี้นะคะเดือนนี้มีแค่สองรอบนะมีต้นเดือนกับปลายเดือนจ้ะเดี๋ยวปลายเดือนแจ้งอีกทีนะคะ
จ้า สั่งผิดด้วยเจ๊หนึ่ง ใช่จะกลับบ้านแล้ว
ตรงช่วงเทศกาลนะคะลูกค้าทักมาถามบ่อยมากเลยเจ๊หนึ่งไม่ได้หยุดเลยนะคะไปหยุดวันที่ยี่สิบถึงยี่สิบสี่นะคะแล้วเราก็เปิดร้านอีกทียี่สิบห้านะคะสำหรับออนไลน์ก็คือจัดส่งวันที่เจ็ดนะคะ ต้นเดือนแล้วก็มีปลายเดือนนะคะเดี๋ยวแจ้งให้ลูกค้าทราบอีกทีนะคะ ว่าเจ๊หนึ่งเปิดรับเมื่อไหร่ก็เดี๋ยวโพสต์หน้าเพจนะคะอาจจะโพสต์ก่อนล่วงหน้านั่นแหละตามปกติของเรา
ขอเพิ่มหมึกไข่อีกได้ปะคะ
ได้ค่ะ
เอาต้องเปลี่ยนกล่องเลยเหรอ โหเยอะ
เพราะวันนี้หมึกตัวใหญ่ค่ะใหญ่กว่าปกติ
ไม่จำเป็นต้องสั่งตามนะครับก็เริ่มต้นแต่สี่สิบบาทเลยเจ๊หนึ่ง
ใช่ค่ะแล้วแต่ลูกค้าถนัดลูกค้าชอบทานเลย
ตามกำลังทรัพย์ใช่ไหม
ใช่ค่ะ
ผลไม้รวมหรอครับเจ๊หนึ่ง
ใช่ค่ะ นี่ไง เมื่อกี้มองไม่เห็นใช่ไหม
อันนี้คิดมาแล้วค่ะ
จริงๆคือเป็นอย่างแรกที่คิดมาตลอดเลยใช่ไหมนี่ค่ะอันนี้หมึกไข่ <laughs> นี่ค่ะแน่นๆเลย
ถ่ายข้างบนก็ได้นะ ถ่ายตรงข้างผมก็ได้ มันสูงมองไม่ค่อยเห็น
นี่
วับ
เห็นมานานแล้วอยาก
จะหมึกไข่
ใช่ไหมครับ
ไข่ปูจ้า
ปลาครับ
ไข่ปลาจ้า
นี่
ก็มาต่อด้วยไข่แมงดาจ้ะ ยังไม่เสร็จนะคะแอดด้วย แซลมอนเพิ่มค่ะ
เทศบาลเปิดไหมครับ
เปิดประตูก่อน
อ๋อเทศบาลก็เปิดนะครับ ขึ้นไปได้เลยนะครับเทศบาล
จับโอ้ซีไข่กุ้งสดบวกแซลมอนค่ะบวกผลไม้รวมนะคะ ช่ำๆกันเลย
ไม่สะดวกมาหน้าร้าน เรามีบริการจัดส่งออนไลน์ด้วยรถควบคุมความเย็น รีวิวเพียบ สนใจทักเพจเจ๊หนึ่งแซ่บตามปากหรือ ไลน์ เอ็น ยู เอ็น จี ศูนย์ห้าสองสาม ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง